สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่ channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้เลยนะฮะ ดีคอขูดนะฮะหรือว่า dry decal นะฮะเราจะมาพูดถึงการใช้งานของเจ้าดีคอขูดกันนะครับว่าทำยังไงนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ โอเคเพื่อที่จะไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามาดูอุปกรณ์เพิ่มเติมนะฮะ ที่เราต้องใช้ก็จะมี คัตเตอร์หรือ art knife นะครับ หรือกรรไกรนะฮะ แล้วก็สกอตเทปนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็คือชิ้นงานที่เราจะทำนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยดีกว่าครับ ขั้นแรกนะครับเราก็ตัด เจ้าดีคอนะฮะออกมาก่อนที่ข้อควรระวังนะฮะอย่าให้มือนะฮะ อย่าให้มือของเรานะไปสัมผัส แผ่นพลาสติกใสตรงนี้โดยตรงนะฮะไม่งั้นน่ะ เจ้าตัวดีคอที่มันจะติดนิ้วมือเรามาได้นะฮะ โอเคขั้นแรกเดี๋ยวผมขอตัดชิ้นส่วนออกมาก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้ชิ้นนี้นะฮะแล้วก็ชิ้นสองชิ้นนี้นะครับ สักครู่นะฮะ นี่ครับผมตัดชิ้นส่วนออกมาแล้วเมื่อเราได้ชิ้น ดีคอออกมานะฮะเราก็นำ ตัวชิ้นงานนะฮะมาไว้เลย อย่างนี้ผมจะแตะไว้ตรงนี้นะฮะ ใกล้ๆ โอเค เราก็เลือก จุด มาร์กไว้ก่อนเลย อ่ามันก็ จะเห็นนะครับว่าจะได้ประมาณนี้ทีนี้ยังไม่เสร็จนะฮะ เราก็เอาสกอตเทปใส่นะครับมาปิดทับอีกทีหนึ่งนะฮะ เพื่อที่จะกันนะครับไม่ให้เจ้าตัวดีคอของเรานะฮะเลื่อนหายไปนะฮะ เดี๋ยวเราเอาสกอตเทปใส่นะฮะ แปะทับชิ้นงานไปเลย ปิดให้ทั่วนะฮะ โอเคหลังจากนี้นะฮะก็ถึงเวลาที่เราต้องขูดนะฮะคือใช้อะไรก็ได้นะครับขูด ขูดมันลงไปเลย เนี่ยแล้วเราก็ค่อยลอกนะครับ แต่ว่าอย่าลอกทั้งหมดนะค่อยๆลอกมันขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้เห็นว่า เจ้าดีคอของเราเนี่ยติดแล้วหรือยัง สรุปว่าไม่ติดเลยนะฮะสงสัย ขูดเบาไปนะต้องขูดกับพื้น ขูดกันบนอากาศมันคงไม่ติดเดี๋ยวสักครู่นะฮะ ก็อย่างที่ผมทำเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือผมค่อยๆลอกใช่ไหมทีนี้มันยังไม่ติดเนี่ยเราก็แปะทับมันไปเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะอยู่ตำแหน่งเดิมนะฮะ คือถ้าเราลอกทั้งหมดเนี่ยเรา เราคงจะเสียหายนะครับว่ามันคงไม่อยู่ในตำแหน่งเดิมอันนี้เดี๋ยวผมก็ค่อยๆลอกนะฮะ โอเคติดมาแล้วผมยังลอกไม่หมดนะ ค่อยๆลอกไปก่อน โอเคครับ หลุดหมดไหม หลุดหมดนะ โอเคผมดึงออกแล้ว เราก็จะได้นะฮะ ชิ้นงานมาแล้วประมาณนี้เลย ทีนี้ ยังไม่จบนะยังไม่จบ เราก็นำแผ่น ตัวสีเอ่อตัวแผ่นสีขาวเนี่ยฮะที่มันเป็นเหมือน กระดาษที่เขาหุ้มมาเนี่ย เราใช้ด้านที่เป็นด้านมันนะฮะ เช็ดนะฮะเข้าไปที่ตัวดีคอลอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ตัวงานเนี่ย เพื่อให้กระดาษเนี่ย มันจะมีส่วนที่เป็นเคลือบนะฮะ เคลือบที่ตัวชิ้นงานให้มันเนียนอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือคร่าวๆนะฮะของการใช้ดีคอลขูดนะฮะหวังว่า เพื่อนๆนะฮะทุกคนที่ยังไม่เคยใช้ดีคอลขูดนะฮะจะใช้เป็นแนวทางในการทำดีคอลขูดได้นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอตัวไปทำ เจ้า จิมสไนเปอร์ทูนะฮะให้มันเสร็จทั้งตัวเลยกันฮะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ